เด่นเรื่อง คนที่เกิดพฤหัสบดีนี้ต้องระมัดระวังอุบัติเหตุนะเพราะว่าเรื่องนี้ขึ้นมาเด่นเลยนะคะมันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้น นะเพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็แล้วแต่อย่าประมาทอย่าใจร้อนอาจารย์ลักษณ์พูดเนี่ยไม่ได้หมายถึงอุบัติเหตุทางรถยนต์นะอาจจะเป็นการเดินสะดุดของตกหล่นแทกเราอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ต้อง ระมัดระวังนะมันจะทำให้เราเกิดการเจ็บเนื้อเจ็บตัวได้เรื่องของการงานนะคะอาจจะมีปัญหาบ้างเล็กๆน้อยๆค่ะระมัดระวังนะคะเรื่องของการสื่อสารซึ่งมันอาจจะมีการเข้าใจผิดมีการสื่อสารที่มัน คลาดเคลื่อนนะคะก็จะทำให้หน้าที่การงานของคุณเนี่ยเกิดความล่าช้า การเงินค่ะ กระแสการเงินยังคล่องมือนะคะแล้วก็หากใครคิดจะเขาเรียกว่าขอเครดิตนะคะหรือเดินเรื่องสินเชื่อต่างๆอันเนี้ยนะคะก็ยังถือว่าโอเคอยู่ยังสามารถทำได้แล้วก็เป็นช่วงหนึ่งนะคะที่คุณจะได้รับข่าวดีในเรื่องของเงินเงินทองทองด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นใครรอเงินอยู่ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่คุณได้รับข่าวดีส่วนในเรื่องของโชคลาภค่ะนะคะมันจะเป็นโชคลาภจากการได้รับของขวัญของฝากมากกว่านะส่วนการเสี่ยงโชคเนี่ยบอกได้เลยค่ะว่าไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่นักนี่ในเรื่องของความรักเนี่ย ตรงนี้ต้องระมัดระวังนะคนเกิดวันนี้ปัญหาเก่าๆมันจะกลับเข้ามาเป็นเหตุให้คุณจะต้องทะเลาะเบาะแว้งซึ่งกันและกันแล้วคนโสดค่ะ ถ้าไปถูกใจใครนะคะเขาบอกว่าช่วงนี้นะคะ มันยังถึงว่าจะถูกใจเขาอะแต่มันยังไม่ใช่ช่วงที่คุณจะไปเริ่มต้นรักครั้งใหม่นะอาจจะเป็นการคบหากันอย่างเพื่อนก่อน ดีกว่าแล้วสำหรับคนที่เกิดวันนี้นะสิ่งหนึ่งที่อาจารย์ลักษณ์จะเตือนมากๆเลยคือให้ระมัดระวังนะการเจอพวกมิจฉาชีพที่จะหลอกให้คุณโอนเงินเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระมัดระวังให้มากๆเลยทีเดียว สำหรับเลขนำโชคนะคะเลขมงคลของคุณคือเลข6เลข1เลข5